นิทานเรื่อง เจ้าหนอนจอมดื้อ เรื่อง Jeeranuch จินา กราฟิกและเสียง ยุพินพรเงินทองแดง เสียงบรรยาย เพชรรัตน์เรือนสัง ตะวันโผล่มา ขอบฟ้าสดใส ได้ยินเสียงไก่ เอกอีเอกเอกปลุกให้เจ้าหนอน ตื่นนอนเหมือนเด็ก ขยับเล็กๆ กระดึบทันที อยู่ตามทุ่งหญ้า ออกมาเร็วรี่ หนอนนิสัยดี ชักชวนเพื่อนไป กินผลมะเดื่อ มากเหลือท้ายไร่ อยากไปอยากไป ต่างพูดเสียงเดียว ต่างตกตะลึงเมื่อถึงที่เที่ยว บอกได้คำเดียว มากมายหลายต้น มะเดื่อดังว่า เจ้าอย่าสับสน ในแต่ละต้น นั้นมีสามสี สีแดงทานได้ สุกใสสดสี สีเขียวที่มี ไม่สุกอย่าทาน สีดำคล้ำนั้น สำคัญขับขาน ก็ไม่ให้ทาน สกปรกสิ้นดี เจ้าหนอนตื่นเต้น ได้เห็นมากมี ยื้อแย่งโน่นนี่ ด้วยความวุ่นวาย หนอนนิสัยดี จึงมีอุบาย บอกหนอนทั้งหลาย เลิกทะเลาะกัน กฎกติกาที่ว่ากันนั้น ตกลงร่วมกัน ผูกพันทันใด ขออย่าสับสน หนึ่งต้นเลือกไว้ สีแดงทานได้ มะเดื่อสุกดี สีเขียวไม่ทาน ไม่หวานขมปี๋ สีดำไม่ดี อาจปวดท้องได้ เมื่ออธิบายขยายความไป จับจองต้นไม้ ทานมะเดื่อพลัน แต่มีไม่ยอม หนอนจอมดื้อรั้น แทะสีเขียวพลัน โยนทิ้งวุ่นวาย หลายวันผ่านมา เหลือบตามองไป ที่บนต้นไม้ ไม่มีสีแดง ถามหนอนตัวดี หรือมีคนแกล้ง มะเดื่อสีแดง ไม่มีให้กิน สาเหตุอย่างเดียว สีเขียวหมดสิ้น สีแดงจะกิน ก็เลยไม่มี เมื่อกินสีดำ สุดช้ำสิ้นดี ปวดท้องคราวนี้ไม่ดีแน่นอน หมอบอกเสียงดัง อีกทั้งสั่งสอน อาหารกินก่อน สกปรกเน่าเสีย ที่เคยกล้าแกร่ง หมดแรงอ่อนเพลีย นั่งนอนละเหี่ย อยู่โรงพยาบาล เพื่อนมีความสุข สนุกสนาน ร่าเริงสำราญ อยู่ในไร่ชา เพราะความดื้อรั้นของฉันดังว่า จึงขอสัญญาตามข้อตกลง บุคคลใดทำตอกย้ำซื่อตรง ย่อมจะเสริมส่งผลร้ายไม่มี นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ถึงการกระทำอย่างรับผิดชอบ เคารพกติกา